สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมมาพี่น้องครับผมเรามาตามกันต่อเลยนะครับผมเนาะกับแนวทางฮานอยนะครับ แนวทางฮานอยประจำวันที่3นะครับวันอังคารที่3มิถุนายน 2568 พี่น้องครับผมเนาะของวันอังคารของเย็นนี้เด้อพี่น้องเด้อนะของเย็นนี้นะครับผมเนาะได้รูดกับ3นะครับผมเดี๋ยวตัวจับคู่เดี๋ยวผมมาเจาะให้ด้วยนะครับผมเนาะมาดูกันสถิติของเมื่อวานนี้กันก่อนนะครับผมมาดูย้อนหลังของงวดเมื่อวานนี้กันก่อนพี่น้องครับผมปังมากๆครับผมปังอีกแล้วเด้อปังทุกรอบเลยปังทุกวันเลยนะครับผมพี่น้องครับผมเนาะเมื่อวานนี้พี่น้องครับผมไล่มาตั้งแต่ลาวสตาร์เลยนะครับลาวสตาร์88362พี่น้องเข้า8นะครับ เข้ารูด8นะครับผมเนาะ กาชาติ133กาชาติไม่ผ่านนะครับผมเนาะกาชาติไม่ผ่านนะครับเฉพาะกิจ92467นะครับผมเข้ารูด4ด้วยพี่น้องเด้อ สายรูดก็ได้อยู่นะครับผมเนาะ พิเศษเมื่อวานนี้ครับผมพิเศษกับพิเศษพัดนะครับผม71691ครับผมเนาะ71691ไม่ผ่านครับผมเนาะ73617นะครับผมตัวนี้เข้ารูด7นะครับผมเข้ารูด7ตัวเจาะเด้อพี่น้องเด้อตัวเจาะเข้ารูด7พัดครับผมนอยพัดครับผม17นะครับผมเนาะเห็นไหมนอยพัดเข้าอีกแล้วพี่น้องครับผมนอยพัดมาบ่อยมากครับผมเนาะฮานอยพัดนะครับ ฮานอยพิเศษพัดพิเศษนะครับผมเนาะเข้าเมื่อวานนี้ครับผมเนาะแล้วรอบปกติพี่น้องครับผมเนาะ26860พี่น้อง68นะครับผมเน้นๆเลยนะครับผมเนาะ รูด8เข้า68ตัวเจาะด้วยครับผมเนาะเมื่อวานนี้เข้าตัวเจาะด้วยเด้อเข้า8วิ่ง8ด้วยเด้อนี่นะครับผมเมื่อวานนี้เจาะ86เข้านะครับผมเนาะแล้วพัดปกติครับผมนอยพัดปกติ8948 686เข้าเน้นๆอีกตรงๆอีกครับผมเนาะ984 984นะครับผมได้4ได้8รูดชุดเต็มก็ได้รูด4กับ8ด้วยนะครับผมเนาะได้6กับ8ได้ด้วยครับผมเนาะนี่68สวยๆเลยเน้นๆเลยเมื่อวานนี้นะครับผมเนาะผมบอกแล้วรอบแรกถ้าไม่ผ่าน นะครับผมเราตามต่อนะครับผมตามต่อถ้าผ่านก็โอเคหยุดนะครับผมถ้าไม่หยุดถ้าไม่เดิน ถ้าไม่เข้าเราตามต่อนะครับผมบอกแล้วนะครับผมรอบแรกไปนะครับผมถ้าได้แล้วหยุดนะครับผมถ้าไม่ได้เราไปต่อนะครับผมถ้าไปต่อแล้วได้หยุดครับผมนั่นมาหยุดตรงที่86เราก็ กำไรแล้วนะครับผมเนาะเมื่อวานนี้นะครับผมเนาะ60ก็เข้าอยู่เด้อพี่น้องเด้อ660ก็อยู่นี่เด้อ60เข้าตัวนี้ครับผมเนาะ60ก็เข้าอยู่นี่เด้อ ก็โอเคสรุปแล้วก็ผ่านนะครับผมเมื่อวานนี้ก็ปังมากนะครับผมเนาะผ่านนะครับผมเมื่อวานนี้มาสำหรับวันนี้พี่น้องครับผมสำหรับวันนี้ เรามาดูกันนะครับผมเหมือนเดิมนะพี่น้องเด้อฮานอยพัดนะครับ นอยพัดก็อย่าลืมเด็ดขาดนะครับผมปังมากๆครับผมเนาะปังทุกวันเลยนะครับผม มาวันนี้นะครับผมเนาะวันที่3ครับผมวันพุธที่3มิถุนายน2568เย็นนี้พี่น้องครับผมได้รูด3กับ1เด้อ นะครับรูด3กับ1นะครับผมชุดเต็มนะครับผมชุดเต็มชุดใหญ่นะครับผมเนาะจับคู่นะครับผมเนาะจับคู่ก็32 39 36นะครับผม32 39 36นะครับผมแล้วก็13 19 13 19 12ครับผม ชุดวินนะครับผมวินไปจับ3ตัวไปจับชุดวินไปวินกัน3ตัวก็ได้นะครับผมเนาะทุกรอบเลยนะครับผมเนาะ3 1 2 9 6นะครับผมเนาะวินจับ3ตัวเด้อพี่น้องเด้อวินจับ3ตัวนะครับผมเนาะตามนี้นะครับผมเนาะสำหรับชุดเต็มชุดนี้เอาไปเลยนะครับผมเนาะตั้งแต่ลาวสตาร์กาชาดเฉพาะกิจนะครับผมเนาะหรือนอยก็ได้ครับผมเนาะไปวิ่งไปลูดก็ได้ครับผมชุดเต็มชุดใหญ่นี่กันนะครับผมเนาะมาชุดเจาะพี่น้องหลาย คนก็อยากได้เจาะเน้นๆกันครับผมสำหรับงบน้อยเนาะสำหรับงบน้อยนำมาเจาะกันนะครับครับผมเนาะ งบเยอะหน่อยก็ไปได้หมดนะครับผมเนาะพี่น้องครับผม รอบพิเศษนะครับผมรอบพิเศษ รูด5ได้พี่น้องเด้อ รูด5นะครับผมรอบพิเศษรูด5นะครับผม50 56 53นะครับผมสำหรับรอบพิเศษนะครับผมพิเศษพัดด้วยพัดพิเศษด้วยนะครับผมเนาะ แล้วรอบปกติครับผมปกติรูด1นะครับผมเนาะ ปกติรูด1 1 6 1 5 1 3นะครับผมเนาะปกตินะครับผมแล้วก็พัดปกด้วยเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็วินนะครับผม ชุด V นะครับผมรอบ VIP ครับผมเนาะรอบ VIP วิ่ง3รูด3นะครับผม31 32 39นะครับผมเนาะตามนี้เลยนะครับผมเนาะตามนี้เลยนะครับผมอย่าลืมนะครับผมเนาะชุดวินชุดเจาะนะครับผมเนาะ50 63 15 63 31 29ชุดวินชุด เจาะนะครับผมเนาะตามนี้เลยพี่น้องครับผมเนาะพี่น้องท่านใด อยากเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันนะครับผมรายวันนะครับผมเนาะ หากับข้าวตอนเย็นกันนะครับผมก็พอได้อยู่นะครับผมเนาะก็ตามนี้เลยพี่น้องครับผมเนาะรอบแรกนะครับผมรอบพิเศษชุดเจาะนะครับผมชุดงบน้อยครับผมวิ่งรูด5ได้พี่น้องเด้อ50 56 53นะครับผมรอบแรกถ้าผ่านถ้าได้ก็หยุดนะครับผมเนาะถ้าไม่หยุดเราเดินต่อนะครับผมตามต่อเอาให้หมดนะครับ ตามต่อไปรอบปกได้หยุดนะครับผมถ้าไม่ได้ก็เดินต่อนะครับผมไปมาหยุดมันต้องผ่านนะครับผม3รอบนี้ต้องผ่านอยู่ลง1รอบนะครับผมเบอร์2รอบนะครับผมตามนี้เลยนะครับผมพี่น้องครับผมเนาะเอาไปเป็นแนวทางกันนะครับผมเล่นแต่พอดีเด้อพี่น้องเด้อทุกแนวทางก็มีเข้าไม่หลุดนะครับผมเนาะเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อเอาเพื่อปังเฮงๆกันนะครับผมสำหรับ ฮานอยนะครับผมเนาะ สำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอพี่น้องท่านโชคดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อกดหัวใจนะครับผมเนาะเป็นกำลังใจให้บ่าวพัดด้วยนะครับผมเฮงๆปังๆรวยๆครับผม